มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้ฝนฟ้าคะนองเตือนรับมือลมกรรโชกแรง ระวังลูกเห็บตก วันที่ 8 เมษายน 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วนะคะ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ ส่วนลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายอากาศไม่ดี ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีการสะสมน้อยนะคะ เนื่องจากการระบายอากาศในบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ พยากรณ์อากาศ 8 เมษายน 2566 ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีอากาศร้อนจัดและมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ โดยพายุฝนฟ้าคะนองมีร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-39 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ